สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะกลับเข้าสู่ช่อง MooCheuay Channel ของเรานั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ค่ะทุกคนอยู่กับเรา tuanoteniki นะจ๊ะวันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนมากินปิ้งย่างเกาหลีค่ะทุกคน ร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่โคเรียทาวน์นะคะ ชื่อร้านว่าร้านไวกิ้ง Korea Barbecue ถึงคิวแล้วทุกคนเร็วมาก ไปค่ะ ถึงคิวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรีวิวร้านให้ดูนะคะว่าในร้านเนี่ยจะมีอะไรที่น่ากินบ้างเนาะสวัสดีค่ะพี่แม็ก
ดีครับ
วันนี้พี่แม็กกับพี่เฟิร์สจะพาทัวร์ร้านนะคะ ตอนนี้เรามาเวลากี่โมงนะแม่คิวคือไม่เยอะเลย
ทุ่มหนึ่งทุ่มหน่อย
ทุ่มหนึ่งคือคิวแบบไม่เยอะเลยเนาะนั่งรอแป๊บเดียวก็คือแบบได้คิวแล้วอะไรเงี้ยทุกคน ดูของกินก็คือแบบจะเยอะมากๆนะคะแต่เราจะพาดูทีละเตาเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือซุปฟักทองใดๆปลาหมึกผัดโอ้โหอันนี้น่ากินจังยังร้อนๆอยู่เลยอ่ะคูณทาสึโอ้ยนี่ค่ะ หมูผัดกิมจิใดๆก็มี หมูฟูโกกินะคะทุกคน หมูผัดซอส อันนี้คือปลาหมึกทอดใต้ตายหาแล้วต๊อกบกกีทุกคนมีต๊อกด้วย เราจะต้องมากินให้ได้นะคะ นี่ค่ะต๊อก ซุปสาหร่ายก็มีนะคะทุกคนค่ะ ใครที่ชอบแบบสาหร่ายวากาเมะอะไรอย่างนี้ อันนี้คือซุปกิมจิขอบคุณค่ะ อันนี้คือซุปกิมจิสูตรเด็ดนะคะทุกคนต้องมากินให้ได้ ได้เห็นไหมทุกคนว่าแบบว่าของกินเยอะมาก เป็นไงพี่เฟิร์สตาแตกไหมของกิน ตาแตกจริง อันนี้น่ากินมาก
ๆโอ้ปูผัดซอส
แล้วก็ตอกโบกี้อ่ะเนี่ยแบบน่ากินมาก ฝั่งนี้ก็จะมีอะไรนะคะทุกคน ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นอาหารว่างนะคะ อ๋อคุกกี้เขาก็มีนะคะ ซูชิแบบเป็นคำพอดีคำใดๆก็คือเลิศเด้อ อันนี้ก็คือไข่ชะอมหรือเปล่า หน้าตาเหมือนไข่ชะอมบ้านเรามาก หมูทอดซอสก็มี อันนี้คืออะไรน่ารักจังเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอะคะ
น้ำจิ้มอันนี้ครับ
อ๋อ น้ำจิ้ม โอเค เป็นไงพี่แม็กตาแตกไหม
ก็แต่ลองชิมดู
ของกินเยอะมาก อันนี้ไก่ทงคัตสึปะ
ไม่รู้ครับ
เอา <laughs> ฝั่งนี้ก็คือจะมีสับปะรดหนึ่ง แตงโมหนึ่ง ของหวานก็มีนะคะ น้ำก็จะมีน้ำชินนามอน น้ำอบเชยเหรอ ว้าว ชาข้าวบาเล่แล้วก็มีน้ำอัญชันด้วยนะคะทุกคนแต่พาทุกคนมาดูเมนูนี้กันก่อน หลากหลาย หลากหลาย อันนี้คือหมูเหรอโหฝั่งนี้น่ากินมากค่ะทุกคนค่ะ ดูสิ หุยทำไมคุ้มขนาดนี้อ่ะ แบบคุ้มคุ้มคุ้มมากๆอ่ะทุกคนยังไม่หมดนะคะยังเหลืออีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือ มันเทศชุบแป้งทอด ข้าวผัดกิมจิอ๋อก็จะซ้ำแล้วนะคะอ๋อไม่ซ้ำไม่ซ้ำอันนี้คือจาจัง แล้วก็อันนี้สปาเกตตี้ผัดเบคอนว่ะทุกคน ไข่ม้วนก็มีจะหมดแล้วด้วยนะคะขายดีมากๆแล้วก็ไก่ทอดอุ้ยอันนี้น่ากินมากค่ะทุกคนดูสิดูสิ ใดๆก็คือเลิศ ยังไง
พูด
มันจะปังนะ <laughs> มันน่าจะปังอยู่ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวทุกคนรอดูไปพร้อมกันนะคะอุ้ยปลาหมึกดูดิทุกคนปลาหมึกรสมากอันนี้ก็คือเซตผักต่างๆ
น่าจะปัง ของกินเยอะอันนี้หมึกทอด
ไก่กรอบนู่น อันนี้คืออะไรพี่เฟิร์นไหนเหลาสิ
อันนี้ลามลาลาลามเขาเรียกว่าลามลามยอนลามเมงอะไรไม่รู้ลามเมง
รามยอน
ลามเมงหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
อะไร ราเมงสักอย่าง
แต่อร่อย
ไม่รู้จักแต่ว่าอยากกินมาทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมแบบพวก appetizer ต่างๆก่อนอันนี้คืออะไรนะพี่เฟิร์ส
หมึกทอด
หมึกทอดนะคะทุกคนทุกคนได้ยินป่ะรู้สึกว่าเสียงแบบรอบข้างมันดังมากๆเลยอ่ะ อืม อืมอร่อย
อร่อย มันกรอบ
อืม กรอบแป้งมีรสชาติเนาะ
อืมใช่
แป้งแบบแป้งเหมือนไม่ใช่แป้งที่แบบเอามาทอดธรรมดาเหมือนแบบมันเขาหมักแป้งมาด้วยอ่ะเอ้ยเอามาเหมือนกันเลยหมึกผัด
หมึกทอด ไม่กรอบ อืมแต่ต้องกินอันนี้อร่อย
หมึกผัด
แต่อันนี้กินไม่ออกอ่ะแล้วแบบ
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปกินกันนะคะ เพื่อนว่าอันนี้อร่อยจริงป่ะไหนพี่แม็กชิมสิ
อร่อยน้ำซุปต้ม
ก็คือมาม่าต้ม
อืม
มาม่าต้มหนึ่ง
อุ้ยอร่อย
ยังใจเย็น <laughs> เป็นไงอธิบายรสชาติดิ
ดี มันหอมอ่ะ
มันนวลอ่ะ
มันนัวใช่ไหม
มันนัวๆอ่ะ อร่อยจริง
มันแบบอูมามิเลยใช่ไหมเออ
แอบฟังอ่ะ
ภาษาอังกฤษเอ้ยภาษาเกาหลีอร่อยแบบพูดว่าอะไรวะ
มาสตา
อ่า สุโกย
มาชิสตายอ
มาซิเซโย <laughs> ใช่เหรอชัวร์ไหม <laughs> ไม่รู้ว่าทุกคนแต่หนูรู้สึกว่าตะเกียบมันบางๆอ่ะ พี่ไปทำมา นี่ค่ะ หมูแบบ สามชั้นนะคะทุกคนสามชั้นแล้วมาจิ้มกับน้ำจิ้ม นี่ค่ะน้ำจิ้ม สามชั้นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มดู
อืม
ตามด้วยอันนี้ค่ะ
แล้วหมูหมักโคชูจัง ไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย
กิมจิค่ะทุกคน
ไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดเอาที่
เวลากินปิ้งย่างเกาหลีค่ะไม่ได้นั่นก็คือ ผักค่ะทุกคน พริกหยวก
ฉันสั่งคำใหญ่แล้วอะ
ผัก ไก่
เก๋ ก็อยาก สีอะไรไม่รู้อ่ะ
น้ำจิ้มอันนี้อร่อยอ่ะเนี่ย
อืม
อร่อยนะ
ไม่มีน้ำจิ้มมันท้ายบ้างหรอ
หมดเลยนะเกาหลีอะหมดเลยนะ
ค่ะหมูหมักไหม้แล้วใช้ไฟเบาๆนะคะเดี๋ยวไหม้แล้วก็ไม่อร่อย
อ๋อ ขอบคุณค่ะคุณพี่
อันนี้เก็บเลยนะจ๊ะ
ครับผม
เปิดเตาเลย
พนักงานดีจังพูดเพราะพอหมูไหมถ้าเป็นหนูอะ ไม่แหกตาดูเลย จะกินอย่างเดียวเลยได้ยังไง หมูไหม้นะเราต้องกินอร่อยอร่อยไว้พี่แม็กเผื่อสปอนเซอร์มาดูจะได้จ้างเรา3คนไปกิน อันนี้พูดถึงสปอนเซอร์ที่ดูอยู่นะคะจ้างมากค่ะเพราะเรากินอร่อยมากนะคะ ผมแบบว่าร้านนี้อร่อยจริงๆ เข้าได้เด้อ อร่อยไม่ได้กินปิ้งย่างมานานมากแล้วอะ
อร่อยบินเยี่ยวเลยอ่ะ
เกือบ2 เดือนแล้วอะ
แต่หมูหมักโคชูเนี่ยอร่อยนะ
ไก่หมักโคจูก็อร่อย
ใส่ลูกชิ้นมาอยากรู้ แต่ลูกชิ้นมาปิ้ง
มี
สารภาพมา
ชัดเจน
ถ้าแบบมีพิรุธอีกแล้วนะ
ถึงห้อง2 ทุ่มพอ1 ทุ่มก็หลับเลย พยูน ไม่ได้ฆ่า
ไม่มักก็เฮียอะไร
เป็นรักได้เหี้ยมาก ได้เลยอ่ะ
เหมือนแกงส้มเลย จริง
CE อันนี้มันเหมือนแกงส้มของประเทศไทยเรานะ
อืม
E อะไรนะต้มยำกิมจิเหรอ
ทุกกิมจิ
ซุปกิมจิ ทุกคนอันนี้คือต๊อกบกกี แป้ง เนื้อเนียนละเอียดขาวข้นนุ่มมาก หมู
แต่เราก็อร่อย
แล้วเราก็อร่อยนักการตลาดคนไหนดูอยู่จ้างได้นะคะเราพร้อมรีวิวสุดตัว
ข้าวเนี้ยตัดเลี่ยนได้นะ
เกินไปมากเดินเก่งรีวิวน้ำอัญชันลืมรีวิวน้ำอัญชันเป็นยังไงบ้าง
ที่เหมือนอันชามะนาวอ่ะ
แต่ว่าร้านนี้พิเศษกว่าร้านอื่นยังไง
อีชาคาบาเล่อะ ไม่ควร อันนี้พูดจริงๆแล้วแต่คนจะชอบเนาะมันก็เป็นชาแหละ
อ๋อเออใช่มันแล้วแต่คนจะชอบอ่ะอันนี้เรื่องรีวิวตามจริงนะ
อันนี้จะเป็นแบบ เหมือนอัญชันมะนาว
อ่า
ก็โอเค
เปรี้ยวๆนิดนึงเนาะแต่ว่าอร่อยนะหนูว่าอร่อย
เปรี้ยวๆนิดนึง แต่อันนี้คือน่าจะล้างลำคอได้
หลังเราขอไว้ทำอะไร
ฮะ
หลังเราขอไว้ทำอะไร
กินหมู
อ๋อกินหมูต่อโอเค
เออ หมูชิ้นยาวลงไปถึงลำคอน้ำเนี้ยก็อร่อยนะน้ำอะไรวะ
เอามาน่ารักจังเลยอ่ะเอาซูชิมาชิ้นเดียว
ในกระ
คือแบบกะไม่ได้กินเยอะใช่ไหมไหนอ่ะ
ไปกินเยอะเดี๋ยวไม่หมด
หันให้กล้องดู
รับก่อน ตามด้วยซอส โปะ
กิมจิหน่อยไหม
โปะ
กิมจิ
เน้นกระเทียม
เน้นกระเทียมอ่ะให้มีความเผ็ดร้อนหนึ่ง
กระเทียมหนึ่งกระเทียมสองแล้วแต่เราจะชอบ
กระเทียม2 ชิ้นไปเลยเผ็ดเผ็ด
แต่อร่อยชอบ
พริกหนึ่ง
ตามด้วยพริกหนึ่ง
กิมจิไหมไม่กิมจิเหรอ
ม้วน ไม่จีบไม่จีบ
ม้วนแล้วยังไงต่อแม่
มาแล้วก็
เอาเข้าปาก เลิศ ไหนเคี้ยวให้นะกรุบกรุบสิ
กรุบกรุบกรุบ
<laughs>
ไม่ใส่ปลาเอง
เดี๋ยวไปใส่ซาวเดี๋ยวไปใส่ซาวก็คือเนี่ยเสียงพูดเนี่ยเองซาวกรุบกรุบกรุบดูคนไม่อิ่มหนึ่งอัตรานะคะก็คือเดินไม่ไหวแล้ว เดินกี่รอบแล้วเนี่ย
10
โอ้โห
ไม่ต่ำกว่า10
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ๋อ
ไม่รู้อ่ะ
ใช้เท้าปะใช้เท้าดอง
เนี่ยเหรอ
ก็คือไม่ได้ใช้มือนะคะอันเนี้ย
เออใช้เท้าดองอร่อยอะ
<laughs> เฮ้ยไอ้เหลืองๆนี่คืออะไรอ่ะ
ขิง
ฟักทอง
อ๋อเหรอ
หรอ
อร่อยเหรอ
มั่ว
น่าจะฟักทอง ก็เดี๋ยวชิมอันนะชิมจะได้รู้
อืม
เป็นยังไงอร่อย
ฟักทองไหม ใช้เท้า
เปรี้ยวๆป่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไชเท้าอืมไชเท้า
ใช้เท้าอ๋อมันดองจะเป็นสีเหลืองไง
อืม อืม
เขาน่าจะหมัก
ตัวนี้จะเป็นขิงหรือเปล่า
อันนี้น่าจะเป็นขิง ขิงดอง
ใช่ไหม
ข่า ขิงค่ะ
ไม่รู้เปรี้ยวๆอ่ะไม่มีกลิ่นขิง อันนี้ไม่ใช่ขิง แต่อันนี้จะเป็นช้อนเท้าแต่อันนี้ไม่รู้อะไร
นี่เลิศ
อืม
โอ้ยตอกตอกตอกยังไงแม่ตอกตอกตอก
อร่อยนะ
หนึบไหมหนึบเนาะ
อืม
รู้สึกว่าแป้งเขาหนึบดีนะ
ต้องลงช้อนนะต๊อกบกกีอ่ะ
เออมันหนึบแล้วก็ มันไม่อันนี้มากอ่ะมันโอเคอ่ะ
เออ คือมันเนียนมันนุ่มมันหนึบใช่ไหม
อืม
มันไม่รู้สึกว่าหนึบจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่ามันสุกเกินไปมันจะเละเกินไปนี่กำลังดีอ่ะกำลังเคี้ยวให้โอเค
เออ เอาน้ำจิ้มอันนี้ละกันมันดูแบบซีฟู้ดบ้านไทยเดียว ปลาหมึก
มันชอบมันกรอบๆกรุบๆดีอ่ะ มันเป็นกรุบๆอ่ะ ร้อนนะ กรุบ
อร่อย หนึบหนึบอ่ะเหมือนกินหมึกย่างเลยเอามันก็คือหมึกย่างนี่หว่า
ๆอืม
ขนลุกแล้วอร่อยมาก
นู่นคือกิมจิก็คือแกงส้ม อารมณ์เหมือนแกงส้มเลย
เลิศ ขั้นตอนที่หนึ่ง
กระเทียมสด กระเทียมสดคือกินเยี่ยวอ่ะ กินเยี่ยว
เน้นกระเทียม
ใช่ กระเทียม หนูชอบอ่ะกระเทียมมาเนี่ย
ชอบน้ำจิ้มเยอะๆน้ำจิ้มน้อยก็เลือกกันเลยนะคะทุกคนแต่เราชอบกินน้ำจิ้มเยอะๆ ก็จะใส่แบบอย่างนี้เลย เอากิมจิโปะบนนี้นึง และสุดท้ายนะคะทุกคนก็คือห่อค่ะ แล้วก็โยนค่ะทุกคน <laughs> โยนทิ้ง
นี่ความสามารถของปากไม่กี่เหรอ
นี่ค่ะทุกคนห่อเป็นตุ้มๆอย่างนี้แล้วก็
ความสามารถ เฮ้ยคุยกันคุยกัน
ดีมาก ทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิวแอปนี้ หมูผัดซอสนะคะแล้วก็ฉับเช อยากลองกิน
กินดีมาก
หอมเหมือนผัดวุ้นเส้นเลยเหมือนกุ้งอบวุ้นเส้นอ่ะ เส้นมันเหนียวนุ่ม เส้นมันเหนียวนุ่มกว่า ผัดวุ้นเส้นของประเทศไทย กลิ่นเหมือนหน้าตาเหมือนแต่เส้นไม่เหมือน
อืม
ใช่ไหมเส้นนุ่มกว่ามากอ่ะใช่
หนาแต่นุ่มนะ
เส้นคือหนาแล้วก็นุ่มกว่ามากมันแบบเหมือนกินสปาเกตตี้อ่ะ ดี
ดี
อันนี้หมูผัดซอสค่ะทุกคน เฮ้ยพริกเส้นอันนี้อร่อยว่ะ มาแล้วทุกคน อันนี้มันชื่อว่าอะไรนะคะ
ผมไม่ต้องจิ้ม น้ำเกาหลี
อะไรนะคะ
น้ำเกาหลี
มาม่าเกาหลี
มันต้องกินอะไร
มาม่าเกาหลีทุกคนเรา ต้องทำยังไงเราต้องก้มกล้องได้ feel มันอยู่เกาหลีนี่ มาม่าเกาหลีที่พี่เฟิร์สสั่งมาตั้งแต่ตอนต้น เราก็เลยแบบว่าลองสั่งตามเพราะว่าเขาบอกว่าอร่อยกินผมได้ feel ก็คือสดใช่ไหม จริงๆใช่ไหมนี่คือไม่ได้หลอกใช่ไหม
อืมไม่เอาช้อน เอาช้อน
<laughs> ก็คือปากพองนะ
อ่ะคนเราต้องเต้นแล้วแหละ
เป็นอะไรอะซิงปะโดนไล่ออกจากร้านเลยนะข้อหาก่อความวุ่นวาย
Nobody สามคนเนี่ย
มาม่าเกาหลี
อย่างนี้มาจุก
เออ นัว ใช่ มันนัวนัว อ๋อขนลุกอร่อย สำหรับคนที่ดูอยู่แล้วจับตะเกียบเป็นคงจะแบบโมโหเรามากเลยใช่ปะเพราะว่าเราจับแบบเราแบบจับตะเกียบไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ยก็สำหรับผู้ชายคนไหนที่ดูอยู่นะคะแล้วจับตะเกียบเก่งๆนะคะก็ มาสอนได้นะคะ
ขายของ
สเปคก็คือไม่ยากไม่ง่ายนะคะสเปคก็คือขาวตี๋ใส่แว่นได้นิดหน่อยนะคะหุ่นดีซิกแพคเลิศเข้าเฟิร์สฟิตเนสนะคะแล้วก็จบจากกทหรือไม่ก็อัสสัมชัญนะคะจับตะเกียบเก่งๆนะคะบ้านเป็นลูกครึ่งจีนไต้หวันฮ่องกงญี่ปุ่นเกาหลีได้หมดเลยไม่ติดนะคะ add มาได้มาสอนจับตะเกียบหน่อยนะคะจับตะเกียบไม่ค่อยเป็น
ไม่ยาก
ยากเป็นคนง่ายๆสเปคง่ายๆค่ะ โอ้ my god อร่อย เปลี่ยนกระทะหนึ่ง เนี่ยพอกระทะมันดำมาหมูเลยไหม้เลยโหเอ๋ย ย่างไม่ทันแล้ว
เลิกลักนะ
เลิกลักอันนั้นคือซอสอะไรอะดำๆอะ
ฮะ
เหมือนเห็ดเลย
จา
ใช่ปะ
อะไรวะ
จำจำจาจัง
จาจัง
อะไรวะ
จาจัง
จาจัง
ไม่รู้ว่าจาจัง
ไม่รู้จักจาจังรู้จักแต่จาทิ้งจาได้ปะ จามาจ้าทิ้งจา รู้เลยว่าเติบโตมากับอะไร เก่ามากจริงๆอะ
ฉันเกิดไม่ทันหรอก
จริงเหรอโอ้โหมีของหวานนะ มันเป็นแบบ ของหวานผลไม้อะทุกคนมันจะมี แอปเปิลเขียวแล้วก็แตงโมนะครับแช่อยู่ในแบบเป็นน้ำเชื่อมบางคนสงสัยอุ๊ยร้านบุฟเฟ่ต์เกาหลีมีของหวานอย่างนี้ด้วยเหรอมีค่ะร้านนี้ไงค่ะทุกคนมันคือเนื้อแตงโมอ่ะ เหมือนกินบิงซูที่มีเนื้อ
ใช่ อย่างนั้นเลย feeling แบบนั้นเลย
เอออร่อยว่ะ
เห็นปะอร่อยเฉยเลย
แอปเปิลเขียวแบบเปรี้ยวๆนิดนึง
ใช่
ออกมาแล้วนะคะทุกคนกับร้าน Viking Korean Barbecue นะคะเมื่อกี้เนี่ยได้คุยกับพนักงานด้วยพนักงานบอกว่าจันทร์ถึงพฤหัสเนาะถ้าเราอ่ะมาก่อนบ่าย 3นะครับเราจะได้ในราคา299 บาทนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามาหลังบ่าย 3ขึ้นไปเนี่ยเราก็จะได้ในราคา359 บาทเนาะใช่ราคาเป็นราคาปกติซึ่งราคา299 บาทเนี่ยถ้าเกิดว่ามาใช่ไหมได้กินทุกอย่างเหมือน359เลยนะซึ่งแบบว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ สำหรับใครที่ จะมาทานร้านไวกิ้ง Korea Barbecue Buffet นะคะสามารถมาทานได้ที่โคเรียทาวน์นะคะ ลง BTS นะครับอโศกหรือ MRT สุขุมวิทนะครับ อยู่เลยโรบินสันสุขุมวิทมานะคะอยู่ตรงข้ามนะครับ มาง่ายมากๆ สามารถเดินมาได้จาก BTS เลยนะครับ แล้วก็ร้านนี้เนี่ยเปิดตั้งแต่ 11 โมงนะครับ ปิดประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ แต่ว่าปกติแล้วว่า 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนิดๆเขาก็เริ่มเก็บร้านกันแล้วเนาะ ก็สำหรับใครที่อยากตามมาทานอาหารเกาหลีที่แบบเกาหลีแท้ๆใช่ไหมแม่ เกาหลีแท้ๆเลยเนาะ แบบกิมจิดีมาก
เค รื่องเคียงเยอะด้วย
เครื่องเคียงใช่ทุกคน
ของกินเล่นเยอะมากโตโบกีอะไรมีหมดเลย
ที่เรามากินร้านนี้เนี่ยเพราะว่า
ต้องบอก
feedback จากเพื่อนเลยเพื่อนบอกว่าเครื่องเคียงเยอะมาก
ทานเล่นเยอะ ทานเล่นเยอะด้วย
เป็นสิบสิบอย่างอ่ะ ก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากหาอะไรที่มัน กลัวปากอะไรของกินเยอะแยะต่างๆนานาจุกๆมาทานได้นะคะ ที่ร้านไวกิ้งสุดท้ายนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับขอขอบคุณจริง ๆ เลยนะครับ ที่ดูกันจนจบนะครับ ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกล่องกิ้งกล่องเวลาอัพคลิปเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเนาะแล้วเจอกันใหม่กับพวกเรา3คนในคลิปหน้าๆนะคะ บ๊ายบายจ้า ใครคิดถึงพวกเราสองคนก็คอมเมนต์ให้ไว้หน่อยนะคะว่าอยากให้มาทำคลิปด้วยกันอีกเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปบ่อยๆสปอนเซอร์ก็เข้าได้นะคะ กินอร่อยมากนะคะ <laughs> บ๊ายบาย